วันนี้ขวัญใจ Style จะพาทุกท่านมาดูกระเทียมดำนะคะกระเทียมดำเนี่ยถ้าที่เป็นที่บ้านนะคะก็จะอบอยู่ในหม้อหุงข้าวเนาะแต่ว่าตัวนี้จะเป็นโรงงานอุตสาหกรรมเลยแล้วก็จะมีเปลือกแบบนี้ เดี๋ยวเราแกะเข้าไปข้างในนะ นี่เหมือนกันเลยคล้ายๆลูกพวงรสชาติจะดีกว่า แล้วก็ คุณสมบัติหรือประโยชน์มากกว่า 16 เท่าเลยนะคะของกระเทียมช่วยลดคอเลสเตอรอลด้วยนะลดความดันด้วยเลยนี่น่ากินมากๆเดี๋ยวเรามากินกันดีกว่าว่าอร่อยเหมือนของแม่ไหม หาวจื้อมาดูวิธีการแพ็กเกจแล้วก็การบรรจุของประเทศจีนนะคะ ว่ากระเทียมดำเนี่ยถ้าบ้านบุญคุณย่าจะพัฒนาไปทางไหนตามอุ้ยอุ้ยขอบคุณค่ะนี่กระเทียมดำเหมือนกันเลยนะทีนี้เราจะมาลงแพ็กเกจนะคะ ก็คือนี่ ทีนี้ที่จีนเขาจะมากินกับบะหมี่เห็นไหมโรยกินแบบนี้เนาะแล้วก็มีแพ็กเกจแบบนี้นะคะเขาให้กินวันละ2 เม็ดแล้วก็ทำเป็นแพ็คแยกออกมาแบบนี้เลยโหน่ารักมากๆหรือทำเป็นในถุงนะถุงแบบนี้ รวมถึงในกระปุกด้วยโอ้โหขวัญใจ Style น่าจะต้องได้ทำนะในอนาคตเนาะ นี่สุดยอดเลย